ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้กู้สู้คนด้วยครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ดแชร์แนวคือเก่าคือเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณาด้วยครับพี่น้องครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ขายปลาหมึกย่างเสร็จแล้วเราก็จะมาหาเลาะนะครับผมตลาดสด ตลาดเต่างอยครับผมสกลนครพี่น้องครับเต่างอยเต่างอยครับผม เอาแค่ตะเมาแล้วก็จะไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตลาดนะครับพี่น้องเราก็จะเข้าไปดูข้างในตลาดกันนะครับผม ข้าแต่แววข้าแต่แวว พี่หมวยก็เดินเข้าไปแล้วนะครับผมถ่าก่อนถ่าก่อน ปาดไปเลยจ้า
เอาโรตีไหมอะ
ไม่รู้ว่าจะได้อะไรกินไหมพี่น้องแบบหิวเข่าวเลยครับผม นี่ยังกินวะ โอ้โหเดี๋ยว เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม อากาศดีๆมื้อนี้นะครับ
ขนมต้ม
ขนมเท่าไหร่คะ สิบบาทขนมอะไรอ่ะ ขนมต้มต้ม ขนมต้มเอาไปได้ยังไง
เปียกปูนด้วยเอาไหมเปียกปูน
เอาเปียกปูนด้วยจ้า
ปูนหนึ่งขนมต้ม
ซื้อไปแต่พ่อกินเด้อบุย ขนมต้ม เอาหมดเลยค่ะ ไม่ได้งกเด้โอ้ยเสียนสามสิบบาทเพื่อนให้เอาเบิร์ดแม่พี่น้อง แม่ค้าก็ใจดีเนาะ แม่ค้าใจดีลูกค้าก็ใจอ่อนไหมพี่น้อง
เหมาเลย
เหมาเลยหมดไม่หมดแล้วแต่กินหมดไม่หมดแล้วก็แช่ไว้กินได้นะครับผม นี้พาน้องชายมาเดินกับพี่หมวยนะครับผม ตลาดสดเต่างอยนะครับเป็นตลาดของสดแล้วก็มีขายผักด้วยขายกับข้าวสำเร็จด้วยนะครับ เฮากสิหาแนวไปกินนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่ากลางคืนบูมน้อยก็ไม่ค่อยกินเยอะนะครับผม อืม อ๋อมีขายของอาหารทะเลด้วยมีกุ้งขายด้วย กุ้งโลละร้อยแปดสิบบาท เอาสลับเปิ้ลเข้ามาสิมาซื้อกุ้ง อ๋อวันนี้ วันนี้พาแม่ค้าข้างๆร้านมาเดินตลาดด้วยนะครับผมเจ๊เปิ้ลแกขายส้มตำอยู่ข้างร้านปลาหมึกย่างบูมนั่นแหละแกก็จะมาซื้อของทะเลนะครับวันนี้มาด้วยกันนะครับ อยู่ใส่น้อบัดนี้ ร้านขายผลไม้ก็มีนะครับ มาดูว่าบูมจะได้อะไรไปกินพี่น้องมื้อนี้จักสิได้ยังไปกินเด้อ อ๋อตรงนี้ก็ขายของทะเลเหมือนกัน มีกุ้งนะครับผมขายของทะเลก็มี นะครับ หลายอย่างหลายแนวเอาคือบ่มีกับข้าวขาย
กับข้าวเดินก่อนบูมเดินดูก่อนดิ
คือบ่มีกับข้าวขายวะ ตลาดเต่างอยพี่น้องแนวกินหลายเอาเป็นยังไงพี่
ว่ามาซื้อกับข้าวครับ
อ๋อพี่คนนี้แหละอยู่ร้านแม่คำใสนะครับผม เจอกันอยู่ที่โรงแรม ร้านเนื้อย่างนะครับ
แม่
อือหือมีแต่ผักมีตองส่วนมากก็มีแต่ผักหลายแหม กับข้าวสำเร็จบ่มีบ่ กับข้าวสำเร็จอยู่ตรงไหนครับแม่ กับข้าวสำเร็จมีไหมครับ
ข้าวสำเร็จ เอาไปไปขายให้ไม่เท่าแน่
เอาเบิดแล้วบ่เอาเพิ่นจะบ่ได้ขายตอนค่ำบ่กับข้าวสำเร็จ
เขาขายเขาขายดีเขาขาย
อ๋อประมาณก็ขายดีจังซี่เนาะ อ๋อขายดีกันเลยเบิด เอาแสดงว่าข่อยมาค่ำที่นี่แม่นบ่เบิดเลย อ๋อแล้วเราจะกินอะไรวันนี้ เราจะกินอะไรดีวันนี้ <laughs> กับข้าวเบิดไหมพี่น้อง นะครับ จังใดดีสิกินอิหยังดีบัดนี้เอาบ่มีแนวกินแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มีร้านปิ้งย่าง เบื่อแล้วแม่ปิ้งย่างแหม ตกลงกันบ่ได้เอาจังซี่ซะซื้อปลาไปต้มป่นซะ <laughs> ก็สั่นก็ซื้อปลาไปต้มป่น <laughs> มันบ่มีแนวกินแหมพี่น้องจักสิกินอิหยังเนาะ ตลาดเต่างอยทำไมวายเร็วจังเลยอ่ะ แนวกินสำเร็จเบิดเหลือแต่ผักพี่น้องสิกินแต่ผักแต่หญ้าอยู่นี่ก็เบื่อแล้วแหมพี่น้อง
เดียนน้ำ
มันสิบ่อุ่นท้องนะครับผม เอาอีหยังนี่คะสีกระเดกระดาโอไก่
ไก่บ้านไก่บ้าน
ไก่ยังนี่แม่ ไก่ยังนี่ เอาว่าเป็นไก่ตลาดบ่โอ๊ย โอ๊ยแม่ค้าว่าเดี๋ยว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  กวนแม่ค้าอยู่นี่แหละ เอาไก่บ้านกับไก่อยู่บ้านเนาะกับมาอยู่ตลาดมันก็ต้องเป็นไก่ตลาด <laughs> แม่ค้าของเราไก่ เอาอยู่ใส่ไหลเปิ้ลไปใส่วะคือว่าสิมาซื้อของทะเล แนวกินบ่มีพี่น้องเอ้ยเบิดแล้วนะครับผม กับข้าวสำเร็จไม่มีเลย เดี๋ยวเราก็จะมาเดินเลาะซื้อถุงเท้า
แวะกันได้นะจ๊ะไม่กินเป็นไร
ถุงเท้าเท่าไหร่ครับ
คู่ละสิบบาท
สามคู่ยี่สิบ
ก็มี
อ๋อ สามคู่ยี่สิบบาทขายถูกนะครับผม
ขายถูกจ้า น้องสาวทำโรงงานเองจ้า
อ๋อมีโรงงานถุงเท้าเองนะครับผมเนื้อผ้านี่นิ่มอยู่ด้วยเนาะ เนื้อผ้านิ่มมากเลยพี่น้องครับผม
สวยๆเลยสิบบาท
ฮะ เอาของข่อยคู่หนึ่งนะครับผม ก็คือบูมน้อยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่ถุงเท้านะครับเราก็ซื้อไปถุงเดียวนะครับเมื่อต่อไปเขาก็ปิดไล่ใส่ไหมพี่น้องเขาก็ต้องกลับไล่ใส่ไหมพี่น้องเขาไม่ได้ประหยัดเด้แต่ว่าเราใช้เงินเป็นประมาณนี้แหละเออนะครับผมดีดี มาหาซื้อกับข้าวสำเร็จแม่บ่มีขายเลย กับข้าวสำเร็จแม่
มันหมดจะมาข้ามไป
มาคำมันบ่นี่
ข้าม ตลาดสดตั้งแต่เช้า
อยู่ไหนแม่ ขายอาหารสำเร็จเหรอครับ อ๋อจ้ะ อ๋อ อ่าซื้อแล้วเขาจะไปเบิ่งกับข้าวสำเร็จกันนะครับผม กินได้ของปิ้งย่างอยู่ในเบื่อเรา
ขอบคุณค่ะ
สืบจ้างเงินแม่หรอบ่ขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ขอบคุณแม่ค้าพร้อมนะครับผม อ่า อันนี้เราก็จะมาเดินซื้ออาหารสำเร็จพี่น้อง บ่มีกับข้าวมื้อนี้ข่อยตายก็คักมื้อนี้หิวข้าวแห้งพี่น้องครับผม เสร็จแล้วกับข้าวสำเร็จอะ ฮะ อหย่างบ่บ่พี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 ่ พี่พี่กับข้าวสำเร็จไม่อยู่ อะไรแม่นี่
ข้าวผัด
ฮะ
กินไหมลูกข้าวผัดแล้วก็ลาบเนื้อ
เอาก็ข้าวผัดเท่าไหร่ครับ ข้าวผัดสิบบาท เอา ยี่สิบไม่ได้เหรอแม่
ขายสิบบาท
ไม่ได้แม่ขายสิบบาทอุ้ยแม่ขายแบบซื้อสัตว์อีหลียี่สิบกับอะไรขายสิบบาทเพราะว่าเราขายแค่สิบบาท เอาเดี๋ยวเส้นถุงก็บอกเอาเหรียญสิบให้เล่านั่น ถุงไม่ต้องแม่แล้วขายถือ เสียเอาไปใส่เจ้าไหม แกงก็ไม่บอก อันนี้อะไรแม่ โอ้น้ำเนื้ออ๋อ
ข้าวเจ้าสิบบาท
เอาก็เจ้าสองถุงครับแม่ครับ เขามีโฟมใส่อยู่เหมือนบอก ได้ข้าวสวยแล้วก็ได้อัน ได้ข้าวผัดพี่น้องขันว่ามีกับข้าวขอกระสิบย่างปลาหมึกเจ้าของกินนะครับผม จะไปย่างปลาหมึกกินนะครับ หากับข้าวบ่พอเอา ตลาดว่ายเขาคือจังบ่ได้มาคำบันได ตลาดเต่างอย
มีปลาร้าสับปลาทูแมงดาแจ่วลวกผักทอดปลา
ลวกผักทอดปลานะครับอันนี้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบค่ะ ปูแมงดาสิบบาทค่ะ ลวกผักสิบบาทค่ะ
แล้วอันนี้เหรอครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
อันนี้เป็นปลาอะไรครับ
ปลาขาว
อ๋อปลาขาว
อันนี้ปลาฮิโกะนะ
ปลาขี้โก้ตัวอะไรครับ
ยี่สิบคือกันค่ะ
อ่าเอาเอาปลาขี้โก้
เอาแมงดาหนึ่งบ่
เอาป่นแมงดาด้วยครับผม หนาจังสิก็ต้องกินป่นแหละเนาะหนาเล่าปะนี่ก็ต้องกินป่นกินแก้วไปจังซั่นล่ะเราต้องกินป่นปลาเราจะได้อายุยืนนะครับผม แม่ค้าก็งามนะครับผมเป็นตาอุ่นเนาะแม่เนาะ ใส่เสื้อเป็นตาอุ่นนี่ดีนะครับ เรียบร้อยเนาะจ้ะไป ประชาลูกๆเร็วเร็วเร็ว แล้วเราก็จะ เราก็จะเดินไปซื้อของต่อนะครับผม สิกลับแล้วพี่น้องย่างหลายกับสิเบิดหลายนะครับผม นี่แหละพี่น้องเราก็ใช้จ่ายไปยังสินะพี่น้อง ทุกอย่างก็ต้องเดินด้วยเงิน <laughs> ถ้าไม่มีเงินก็ไปไหนไม่ได้จริงๆนะ เห็นว่าซื้อซ้ำเนี่ยกับหกสิบเจ็ดสิบหรอพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย อือหือ อันนี้เป็นอะไรพี่
เนื้อโคขุน
เนื้อโคขุนเท่าไหร่ครับนี่
ไม้ละยี่สิบ
ไม้ละยี่สิบบาทหมวยกินมาให้ลูกกินหมูปิ้งบ่หมูปิ้งไม้เท่าไหร่พี่ เอาหมูปิ้งห้าไม้ครับผม เข้าบ่
โอ้ชากินคนเดียวใช่ไหมเดียว
คอยกินซี่ใหม่จะกินบ่ เอาหงใหม่บ่ พอปะเขามีแหนมอยู่ ได้หมูปิ้งพี่น้องเมื่อนี้ได้หมูปิ้ง
ปิ้งป่น
หมูปิ้งป่นปลา หมูปิ้งป่นป่าปลาขี้โกนะครับผม อุ้ยเมื่อยหลายพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ซะก่อนนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้แหละได้หมูปิ้งไปกิน ป่นปลา <laughs> โอเคก็ขอให้ เอฟ ซี ของบูมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็จะไปกินข้าวต่อแล้วก็ไปนอนบ้านลุงพลนะวันนี้นอนบ้านลุงพลนะครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อพบกัน อี พี ต่อไปจ้าสวัสดีครับ